Kamen Rider Super-01
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Ecology ขององค์กร Dogma Kingdom และ Jin Dogma องค์กรสัตว์ประหลาดประจำซีรีส์ Kamen Rider Super 1 เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ผู้บริหารของ Dogma นายพลเวอร์จิลหรือเดดบัฟฟาโลปรากฏตัวใน episode ที่1ถึง23 Emperor Terror Macro หรือไคเซอร์โคปรากฏตัวใน episode ที่1ถึง23 ผู้บริหารของ Jin Dogma Princess โยไคหรือ Satan Doll ตัวใน episode ที่ 23ถึง46 Commander โอนิบิหรือ Onibibinba ปรากฏตัวใน episode ที่ 23ถึง46 Dr. Ghost หรือ Gold Ghost ปรากฏตัวใน episode ที่ 23ถึง47 Staff Officer Wiz หรือ Majoringa ปรากฏตัวใน episode ที่ 23ถึง48 จอมพลปีศาจหรือ Satan Snake ปรากฏตัวใน episode ที่ 23ถึง48 อาณาจักร Dogma เป็นองค์กรชั่วร้ายจากนอกโลก องค์กรลับหัวรุนแรงที่มีต้นกำเนิดจาก Dark Nebula B26 ที่มีเป้าหมายคือการยึดครองโลกใบนี้และกำจัด Super-01 พวกเขากวาดล้างประชากรที่ถือว่าไม่คู่ควรกับยูโทเปียของพวกเขาทิ้งทั้งหมด หลังจากการล่มสลายของอาณาจักร Dogma โดย Kamen Rider Super-01 พวกเขาถูกแทนที่โดย Jin Dogma นายพลมาจิลหรือเดสบัฟฟาโลหัวหน้าผู้มีชื่อเสียงเพียงคนเดียวของอาณาจักร Dogma เขาเป็นมนุษย์ชื่อโอคุซาวะมาโคโตะ ชายผู้ครึ่งสมควรที่จะได้รับการผ่าตัดเป็น Super-01 แต่เกิดการผิดพลาดระหว่างการผ่าตัดทำให้เขามีร่างกายเป็นดังเหมือนสัตว์ประหลาดทำให้ต้องแยกกับคนรักที่ชื่อทาเอโกะส่งผลให้เขาเข้าร่วมกับ Dogma หลังจากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทั้งหมดถูกฆ่าตาย เขาแปลงร่างเป็นเดฟบัฟฟาโลเพื่อเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ซูเปอร์ตัวของเขานั้นได้ทราบว่า ทาเอโกะนั้นยังคงตามหาเขามาอยู่เสมอไม่ว่าเขาจะมีรูปร่างเป็นเช่นไรก็ตามทำให้ตัวเขากับทาเอโกะนั้นได้เข้ามาปรับความเข้าใจกันและกำลังจะกลับตัวเพื่อออกจาก Dogma แล้วกลับชีวิตอยู่กับเธอว่าการกระทำนี้ก็ถูกแจ้งต่อ Emperor Terror Macro และเนื่องจาก Emperor Terror Macro ได้ฝังชิปควบคุมสมองไว้ในลูกน้องเขาทุกคนเขาจึงได้ทำการสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะควบคุมสมองของ General Mergal จนสมองของเขานั้นได้สั่งให้เขากลายร่างเป็น Dead Buffalo และเข้าจู่โจม Super-01 แต่ในขณะนั้นเองทาเอโกะที่ยังเชื่อมั่นในตัวของเขาได้เข้ามาขวางไว้และได้ถูกเขาชนจนเสียชีวิตทำให้ตอนสุดท้ายนั้นเขาได้ถูกทำลายโดย Super-01 Splash Kick ถือว่านายพลแมจิลหรือโอคุซาวะมาซาโตะเป็นผู้บังคับบัญชาขององค์กรตัวร้ายที่มีชีวิตที่น่าสงสารมากเลยทีเดียวเขานั้นเป็นเหยื่อของการละเลยของสถานีอวกาศจนต้องเข้าร่วมกับ Dogma และต้องอยู่ห่างจากคนรักจนกระทั่งพวกเขาสามารถมาปรับความเข้าใจกันได้แล้วแต่สุดท้ายการที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมกับ Dogma นั้นทำให้เขาจะต้องจบชีวิตลงในฐานะเดดบัฟฟาโลพร้อมกับคนรักของเขา ด้านพลังและความสามารถในร่างไคจินเดดบัฟฟาโลเขาจะติดอาวุธด้วยลูกบอลเหล็กทำลายล้าง ซึ่งมีกำลังถึง30ตัน การปรากฏตัวในสื่ออื่นๆปรากฏตัวในมังงะ Kamen Rider Spirit Emperor Terror Macro หรือไคเซอร์โครเป็นผู้นำสูงสุดของอาณาจักร Dogma เขาเหมือนชายแก่ที่สวมชุดโบราณที่ห้อมล้อมไปด้วยเหล่าบอดี้การ์ด และดูเหมือนจะเป็นเจ้าศาสนาอีกด้วย ยังติดชิปไว้ที่สมองของลูกน้องเขาทุกคน เพียงแค่การสั่นกระดิ่งที่บัลลังก์ของเขาเท่านั้นก็จะทำให้เขาสามารถควบคุมสมองของลูกน้องเขาได้หลังจากความล้มเหลวของนายพลมาจิลในการทำลาย Super-01 เขาก็ได้แปลงร่างเป็นไคเซอร์โคเพื่อเข้าต่อสู้กับ Super-01 Super-01 รู้จุดอ่อนของเขาจากการที่อีกาที่จะเกาะอยู่บนไหล่ของเขานั้นบินหนีไปซ่อนตัวและตัวเขาก็มีท่าทางลนลานเรียกให้อีกากลับมาทำให้ Super-01 รู้ว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ที่หัวไหล่เขาเกือบจะเป็นอมตะเว้นแต่จุดที่อีกาบินเกาะอยู่บนหัวไหล่ของเขาทำให้ตรงจุดนั้นไม่ได้รับเลือดอมตะปกคลุมอยู่ทำให้เขาถูกทำลายลงโดย Super-01 Super Rider Moon Surfer Kick ด้านพลังและความสามารถ ในร่างไคจินไคเซอร์โคใช้กรงเล็บแหลมคมของเขาในการต่อสู้และสามารถปล่อยจรวดออกจากปากและนิ้วเท้าได้ ปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Spirit ใน Kamen Rider Spirit ไคเซอร์โคได้ทำการรวมร่างกับ Satan Snake Jin Dogma เป็นองค์กรชั่วร้ายซึ่งเกิดขึ้นหลังจากอาณาจักร Dogma ถูกทำลาย ในขณะที่อาณาจักร Dogma ถูกปกครองโดยจักรพรรดิเทอร์เรอร์มาโก ในขณะเดียวกันจอมพลปีศาจซึ่งเป็นเจ้านายที่แท้จริงได้คุมองค์กรอยู่จากเงามืดจากเบื้องหลังหลังจากการล่มสลายขององค์กร Dogma องค์กร Jin Dogma ดูเหมือนจะเข้ามาแทนที่ในการคุกคามประเทศญี่ปุ่น สัตว์ประหลาดไซบอร์กที่ถูกส่งไปมักจะพ่ายแพ้ต่อ Super-01 จนกระทั่งจอมพลปีศาจได้หันไปใช้นายพลของเขาในการเข้าต่อสู้กับ Super-01 โดยตรงแทน พินเซสโยไคหรือ Satan Doll จากบุคลิกภายนอกตัวเธอนั้นดูเหมือนจะไร้เดียงสาโดยธรรมชาติร่างไคจินของเธอคือตุ๊กตาแวมไพร์มนุษย์ที่สามารถยิงพลังโทรจิตได้ ทำให้เธอสามารถควบคุมเหยื่อของเธอ ในลักษณะหุ่นเชิดเธอถูกทำลายโดย Super-01 โดยไคจินภายใต้การปกครองของเธอมีดังนี้ การ์ดซันคิสปรากฏตัวใน episode ที่ 27 อามากาซ่าปรากฏตัวใน episode ที่ 29 สเปรเดอร์ปรากฏตัวใน episode ที่ 31 เรดเดนเจอรัสปรากฏตัวใน episode ที่ 34 ฮาชิคอนปรากฏตัวใน episode ที่ 44 ตัวของ Princess โยไคนั้นปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Spirit Commander Odibi หรือ Onibibinba ตัวของเขานั้นเป็นคนอารมณ์ร้อน เขามักจะใช้ไม้เท้าไฟในการต่อสู้ เขายังสามารถเปลี่ยนเหล่าจินไฟเตอร์ที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขาเป็นลูกไฟได้ ในร่างไคจินของเขา เขาจะถือเคียวขนาดใหญ่ และเขาสามารถเปลี่ยนแขนข้างหนึ่งของเขาให้กลายเป็นเครื่องพ่นไฟได้ ที่นอกจากจะเผาไหม้และยังสามารถทำให้ศัตรูตาบอดได้ด้วย ที่ไหล่ของเขานั้นติดปืนบาซูก้าไว้ใช้ในการโจมตี เขาถูกทำลายลงโดย Super Rider Horizon Kick ของ Super-01 ไคจินภายใต้การปกครองของเขาได้แก่ Killer Knight ปรากฏตัวใน episode ที่ 24 จิชาคุเกนปรากฏตัวใน episode ที่ 25 มาสโรเลอร์ปรากฏตัวใน episode ที่ 30 ฮาซามินบัตส์ปรากฏตัวใน episode ที่ 36 โรบอท Super-01 ปรากฏตัวใน episode ที่ 37 โดยจะใช้เป็นคู่ฝึกให้กับสัตว์ประหลาดอีกตัวของเขาคือโคมะทันเดอร์ปรากฏตัวใน episode ที่ 37 เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของโคมะทันเดอร์นั้นเป็นสัตว์ประหลาดของ Super-01 ตัวเดียวที่จะโผล่มาในของยุคเฮเซ โดยจะโผล่มาใน All Rider Let's Go Kamen Rider ภาพยนตร์ Kamen Rider X Super Sentai Super Hero Taisen แฟรงค์ไรสเตอร์ปรากฏตัวใน episode ที่ 39 โชกาคิงปรากฏตัวใน episode ที่ 45 และตัวของผู้บัญชาการโอนิบิปรากฏตัวอีกครั้งในมังงะคาเมนไรเดอร์สปิริต ดร. โกสหรือ Gold Ghost ร่างไคจินของเขามีความสามารถในการสะกดจิตผู้คนด้วยการโปรยกระดาษสีทองขึ้นไปในอากาศ เขาสามารถสร้างร่างโคลนโฮโลแกรมของตัวเองที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ โคลนดังกล่าวสามารถยิงพลาสมาสีน้ำเงินที่สร้างแรงระเบิดได้จริง เขาถูกทำลายโดย Sky Continental Kick ของ Super-01 ไคจินภายใต้การปกครองของเขาได้แก่ Fairy Watch ปรากฏตัวใน episode ที่ 26 ราบิกอนปรากฏตัวใน episode ที่ 33 อิซูแกสโซลีนปรากฏตัวใน episode ที่ 35 โอคอนบีปรากฏตัวใน episode ที่ 38 ชาโบนูรันปรากฏตัว episode ที่ 40 ตัวของดร.โกสปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Spirit Staff Officer Witch หรือ Majoringa ในร่างของไคจิน เธอสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุไปในที่ต่างๆ และพ่นละอองเกสรที่มีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายได้ เธอถูกทำลายในการต่อสู้กับ Super-01 ด้วย Lightning Sword ไคจินภายใต้การปกครองของเธอ ได้แก่ ยูดิออนปรากฏตัวใน episode ที่ 28 ทัตสึมิบอทปรากฏตัวใน episode ที่ 32 คีแมนจอยปรากฏตัวใน episode ที่ 41 โกด้าปรากฏตัวใน episode ที่ 43 และตัวของเธอ Majoringa ปรากฏตัวในมังงะคาเมนไรเดอร์สปิริต จอมพลปีศาจหรือ Satan Snake ปรมาจารย์แห่งเทอร์เรอร์มาโคและเป็นผู้นำของ Jin Dogma ไซบอร์กผู้เยือกเย็นที่ยกย่องความรุ่งเรืองของไซเบอร์เนติก หลังจากผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาถูกจัดการโดย Kamen Rider Super-01 จนหมดเขาได้กลายร่างเป็นไคจิน Satan Snake เพื่อเข้าต่อสู้กับ Kamen Rider Super-01 เขาเป็นเจ้าของดาบสายฟ้า เมื่ออยู่ในร่างไคจินความสามารถของเขาคือ สามารถยิงเลเซอร์ระเบิดสีแดงออกมาจากบรรดาหัวงูของเขาได้ เขาถูกทำลายลงโดย Kamen Rider Super-01 ด้วยดาบสายฟ้าของเขาเอง จอมพลปีศาจปรากฏตัวในมังงะคาเมนไรเดอร์สปิริตเช่นเดียวกันกับไคเซอร์โคร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ
迫るシャタ地獄の空間、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン。